สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งศูนย์ปฏิบัติการบริหารภาวะวิกฤตโควิด -19 ทั่วประเทศค่ะ พร้อมออกแนวทางเร่งช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่เดือดร้อนจากโรคโควิด -19 ค่ะ นางพัชรีอารยกุล ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมต่อประชาชนในวงกว้างทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทางกระทรวงพม.มีความห่วงใยประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาสและผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ทั้งนี้เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้ประชุมออนไลน์ร่วมกับคณะผู้บริหารกระทรวงพม.เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบ โดยดำเนินการช่วยเหลือในด้านต่างๆ ตามภารกิจกระทรวงพม.ดังนี้ 1. จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการบริหารภาวะวิกฤตโควิด -19 กระทรวงพม.เพื่อเป็นศูนย์กลางด้านข้อมูล การช่วยเหลือ การสื่อสารสังคม การรายงานและติดตามผล โดยทำงานเชื่อมโยงกับศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 เพื่อประสานส่งต่อการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง จนสิ้นสุดกระบวนการ 2. จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการบริหารภาวะวิกฤตโควิด -19 ระดับจังหวัดทั่วประเทศ โดยมีศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 รับแจ้งเหตุและปัญหาความเดือดร้อน รวมทั้งประสานการช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. วางแผนการช่วยเหลือในพื้นที่ 50 เขต กทม.โดยให้แยกผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้ชัดเจน เพื่อให้เห็นกลุ่มเป้าหมายที่ช่วยเหลือแล้ว และยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ 4. จัดทีมพม.ลงพื้นที่ช่วยเหลือเยียวยาในพื้นที่กทม.ปริมณฑลและจังหวัดควบคุมสูงสุด จังหวัดอยุธยา ชลบุรี และฉะเชิงเทรา 5. เตรียมพื้นที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.เขตลาดพร้าว เพื่อรองรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ 6. เตรียมแผนการรองรับสำหรับคนเร่ร่อนและคนไร้บ้าน และ 7. จัดหาสถานพยาบาลรองรับการดูแลรักษาบุคลากรกระทรวงพม.และอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.ที่ติดเชื้อโควิด -19 จากการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้หากกลุ่มเปราะบางและประชาชนที่กำลังประสบปัญหาความเดือดร้อนและความยากลำบากจากผลกระทบของโควิด -19 หรือชุมชนใดที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม. 1300 บริการ 24 ชั่วโมงค่ะและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศหรือประสานขอความช่วยเหลือผ่านอพม.ในพื้นที่ค่ะ